สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Pop Star Winner เป็นแอปที่เล่นเกมแล้วก็สะสมคะแนนแลกของรางวัล ตัวนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาทนะคะ Pop Star Winner เป็นแอปที่เล่นได้เฉพาะ Android นะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้ ใครอยากจะเล่นลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกว่าแอปนี้เขาเป็นแอปเล่นเกม นี่ เราจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อเราเล่นเกมพวกนี้ เล่นเกมไม่ยากค่ะ มันเป็นการทำลายบล็อกสีต่างๆ พอเราทำลายจนมันไม่สามารถที่จะทำลายบล็อกได้ เดี๋ยวเราก็จะได้รับคะแนน อ่ะเดี๋ยวหนูขอเล่นให้หมดอันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะดูนะคะว่ามันได้รับคะแนนยังไง แล้วมันได้รับคะแนนจริงไหมแอปนี้มีมานานแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ยังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ อ่านี่ประมาณนี้ อันนี้คือการรับคะแนนของเขานะคะ เราก็สามารถกดปิดได้ ส่วนตรงนี้ถ้ามันขึ้น เราก็สามารถกดรับคะแนนได้เหมือนกัน อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนเมนูต่างๆ อย่างตรงเนี้ย อ่า ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการอ่าเช็คอินประจำวัน เราสามารถเช็คอิน หรือเราสามารถล็อกอินประจำวันเพื่อที่จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมได้ อ่า ประมาณนี้นะคะ ส่วนคำว่างาน ในงานตรงนี้จะเป็นภารกิจประจำวันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินประจำวัน การทำภารกิจประจำวัน เราก็จะได้รับทั้งเหรียญทอง แล้วก็จะได้รับทั้งเพชร รวมถึงการเล่นเกมพวกนี้ด้วย นี่การเล่นเกมพวกนี้ ซึ่งเกมพวกนี้มันก็จะมาอยู่ในหน้าแรกตรงนี้เหมือนกันนี่ตรงนี้ อันนี้เล่นดูได้นะคะ การหาคะแนนมีหลายช่องทาง มีหลายอย่างให้ทำ ไม่ใช่ว่ามีแค่เล่นเกมตรงนี้ อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน นี่นะคะ เมนูเชิญเพื่อนๆ เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนใครที่ไม่ถนัดการเชิญเพื่อน ไม่ถนัดแนะนำเพื่อน และถามว่าถ้าเราไม่แนะนำเพื่อน เราสามารถที่จะกดถอนเงินออกได้ไหมกดได้ ถอนได้ เราไม่แนะนำเพื่อนเราก็ถอนได้ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าถ้าเราไม่แนะนำเพื่อน มันอาจจะต้องใช้เวลาในการสะสมคะแนนมากนิดนึงนะคะ อันนี้มันก็ต้องแลกกันนะ ส่วนการถอนเงิน นี่การถอนเงินจะอยู่ข้างบนตรงนี้ ที่เขาเขียนว่าถอน อย่างที่นุ่นบอกว่าค่ะว่าแอปเนี้ยสามารถถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท นี่ สิบ บาทอันนี้คือการถอนเงินนะ การถอนเงิน สิบ บาท เราจะต้องใช้ทั้งเพชร แล้วก็จะต้องใช้ทั้งเหรียญทอง แต่ถ้าเราถอน หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป สูงสุดก็คือ หนึ่งพัน อันนี้ไม่ต้องใช้เหรียญ เออ ไม่ต้องใช้เพชร จีขออภัย ไม่ต้องใช้เพชร เราสามารถใช้เหรียญทองกดถอนออกได้เลย ส่วนการถอนเงินถามว่านุชถอนไปบ่อยไหมแอปนี้ถอนไปก็ล่าสุดก็เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วหรือสองอาทิตย์ที่แล้วที่ลงไปใน Money Online อันนั้นก็คือถอนหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ รอไม่นาน รอประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็มียอดเข้านะคะ ส่วนการถอนเงินของเขาไม่ยุ่งยาก ให้เราเลือกจำนวนที่เราอยากจะถอน เสร็จแล้วกดที่คำว่าถอนเงินสด คนที่ถอนครั้งแรกอ่ะ เขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ก่อนนะ แล้วก็เขาจะดีดกลับมาหน้าถอนเหมือนเดิม แล้วก็ให้เรากดถอนใหม่ แล้วก็มันจะขึ้นเบอร์แบบนี้ เราก็กดที่สมัครการถอนได้เลย ส่วนตัวนุชถอนไปบ่อยแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ อันนี้นะคะ เขาจะบอกว่าเคล็ดลับในการถอนเงินคือจะได้รับภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการ อันนี้เราถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จำนวนเงินของเราลดแล้ว คะแนนของเราลดแล้ว นี่ อันนี้คะแนนของเรา นี่นะคะแนนของเราลดแล้ว ส่วนประวัติหรือบันทึกการถอนของเราจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบน นี่นะ อืม เอาสีเขียว อันนี้อยู่ข้างบนตรงนี้ เราก็สามารถกดเข้าไปดูเพื่อที่จะดูประวัติได้ ตรงคำว่าใช้จ่าย อันนี้คือที่นุชแลกทั้งหมดนะคะ รอบล่าสุดที่แลกไปก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา นี่ประมาณนี้นะ ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ ยังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ จริงอยู่ว่าแอปเนี่ยมันมีมานานแล้ว แต่ว่า อย่างที่บอกเขาว่าเขาก็ยังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ ส่วนยอดบิลหรือจำนวนบิลหรือยอด เอ่อ ยอดเข้าเดี๋ยว ระหว่างตัดต่อนี้ถ้ามันมียอดเข้าเดี๋ยวหนูจะแปะไว้ให้ข้างๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแอปเนี่ยเขาจ่ายไวก็ ก็น่าจะมาทันอยู่นะ แต่ถ้าไม่ทันก็ ก็ ก็เชื่อได้เลยค่ะว่าเขาจ่ายจริง ก็พูดตลอดนะคะว่านุชไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหาเว็บหรือหาแอปที่ มันไม่จ่ายเอามาลง มันไม่มีประโยชน์ละค่ะ เอาสู้เอาเวลาไปหาเว็บที่เขาจ่ายดีกว่า อย่างน้อย เราทำเอง เราเล่นเอง เรา เอ่อ เก็บคะแนนเอง เรายังถอนเงินได้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับการมา เอ่อ แนะนำหรือการมาบอกข่าวๆเกี่ยวกับ Pop Star Winner ว่าเขายังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ ใครยังไม่มีน้องๆคนไหนที่เพิ่งกดเข้ามาแล้วยังไม่มีก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ Pop Star Winner ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ